โอเคมาสวัสดีครับวันนี้ผมมีเทคนิค ดีๆมาแบ่งปัน ไอลูกเล่นเมื่อกี้บางคนอาจจะเห็นแบบนักกีตาร์ที่เขาเก่งๆอ่ะเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าบางคนแต่ผมว่าหลายคนรู้แล้วแหละแต่ว่าคนที่ไม่รู้ก็มีแล้วกันผมจะมาแนะนำวิธีการฝึกนะครับแบบฝึกหัดนะครับก็เกี่ยวสาย ในคีย์ลูก แบบฝึกหัดเนี้ยจะเป็นในคีย์ E minor เป็นเทคนิคเกี่ยวสายนะครับ เดี๋ยวแนะนำใครที่ยังไม่เคยเล่นเกี่ยวสายเลยก็ฝึกช้าๆก่อนแต่ว่าเบื้องต้นต้องรู้จักการเคาะก่อนคลิกกับโป๊ะก่อนนะ คลิกอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ก่อน ผมจะใช้เป็นเกี่ยวมันเป็นเหมือน hammer on full off ฮะก็คือเกี่ยวตบเกี่ยวตบ ใช้เป็นสาย2นะเริ่มที่เฟส5 5 4ผมจะเล่นเฟส5 4 5 7 8แค่นี้พอ เห็นไหม เห็นปะวะ เอาแค่นี้พอ เอาช้าๆก่อนฝึกช้าๆเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า รู้สึกว่าเราสบายแล้วเราเข้าใจสัดส่วนมันแล้วเราก็เพิ่มความเร็ว ทีนี้เราก็เพิ่มเบสเขาจะเป็นสายเปล่าสายบนเป็น E minor นั่นเอง ทีนี้เราเฮ้ยคล่องแล้วเว้ยไงต่อล่ะเราเพิ่มคลิกไป เพิ่มเป็นตึกโป๊ะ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 ไป มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะรู้สึกว่าคนดูเริ่มงงแล้วมันทำไมมันดูเต็มไปหมดเลยจริงๆเราก็แค่เอาเทคนิคทั้งสองข้อมือมาประกอบกัน ตบก็ได้ อันนี้มันจะเป็นจังหวะกลองเบสิกตึกโป๊ะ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 เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะไปโป๊ะ อ่ะเดี๋ยวลองมารวมกันช้าๆ ไหลไป A ไหลไป A ลงล่าง แนะนำให้ฝึกช้าๆก่อนแนะนำให้บันทึกไว้ถ้าใครต้องการฝึกตามนะถ้าดูแล้วมันมีประโยชน์เฮ้ยฉันจะต้อง แล้วมันเล่นเพื่ออะไรแล้วมันฝึกเพื่ออะไรถ้าเราเล่นแล้วเราเข้าใจมันอ่ะมันจะเหมือน up level ไปอีกขั้นหนึ่งมันจะปลดล็อกเขาเรียกว่ามันจะปลดล็อก นิ้วเรา ปลดล็อกความจำของนิ้วเรานะครับอะไรที่เราไม่เคยได้ลองมันอย่างเงี้ยมันจะปลดล็อกเชื่อผมดิเล่นไปเลยแบบไม่ต้องมีเหตุผลฝึกไปแบบไม่ต้องมีเหตุผลคืออารมณ์เหมือนมวยวัดนะครับจริงๆผมจะแนะนำแบบสไตล์มวยวัดนะใครที่พอทราบทฤษฎีก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมพูดถึงให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับถ้าจังหวะกลองเนี้ยมันเป็น basic สมมุติถ้าเกิดเรารู้สึกว่า basic มันได้แล้วเราก็ใส่จังหวะที่เราแบบจังหวะในหัวก็ได้ เหมือนเพลงที่ผมเอามาใช้ในโซโล่หวาดระแวงที่ผม improvise ฮะ มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับแนวของเราได้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับฝึกหัดนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่เล่นแนว Percussive หรือว่า Fingerstyle อยู่ถ้ายังไม่เคยHammer on Full Off เกี่ยวตบแบบเนี้ยแล้วก็ใส่โป๊ะๆไปด้วยนะครับแนะนำให้ฝึกนะครับมันจะต่อยอดไปได้อีกมันจะเป็นการปลดล็อกเลเวลของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะไปต่อยังไงแบบฝึกหัดนี้ก็ มันมีประโยชน์แน่ๆนะฮะมันมีประโยชน์แน่ๆนะครับ ไงวะ โอเคใครรู้สึกว่าดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูบ้างนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิป ให้ต่อนะโอเคไปก่อนนะ